หายใจเข้าพุทขอคุณพระพุทธเจ้าจงอยู่กับลูก หายใจออกโทขอคุณพระพุทธเจ้าช่วยลูกด้วย คำว่าช่วยนี่ช่วยอะไร ช่วยให้กิเลสตัณหาอุปาทานมันทุเลาเบาบางลงไป ช่วยให้ใจเราดีขึ้น ช่วยให้เราคิดถูกพูดถูกทำถูก ช่วยให้เราเดินถูกทาง ช่วยให้เราได้เข้าพระนิพพานโดยฉับพลัน โอ้โหครูบาอาจารย์ท่านเป็นผู้ทรงคุณท่านมาสอน โอ้โหฟังแล้วชื่นใจเหลือเกิน ชื่นใจมาก ถามว่าผู้พูดทำไหม ก็ถ้าสอนเขาแล้วไม่ทำก็ไม่สมควรมานั่งสอนเขาหรอกเนาะเออนะ ท่าน มีประโยชน์สิ ถึงมาสอนน่ะ ทำอย่างนี้พอเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทแล้วอธิษฐานนี้จะทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งใจมันตัดก็ได้ ตัดคำภาวนาตัดลมก็ได้แล้วแต่เราหรือเราจะทำสักสิบครั้งยี่สิบครั้งพอสบายใจก็จับดูได้แค่พุทโธเพราะจิตมันจำแล้ว มันจำว่าพุทธว่าเป็นอย่างนี้โธเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่ภาวนาพุทโธจะรวมคุณบิดาคุณพระรัตนตรัยบิดามารดาและครูบาอาจารย์อยู่ในพระพุทโธเพราะเราอธิษฐานจิตไปแล้ว มันก็ทำให้เราไม่ขาดไตรสรณคมไม่ขาดพระคุณพ่อพระคุณแม่ไม่ขาดคุณครูบาอาจารย์เป็นเครื่อง ประคองจิตเราให้ถูกทาง พอหายใจเข้าพุทขอคุณพระพุทธเจ้าจงอยู่กับลูกก็นึกถึงพระพุทธเจ้านั่งอยู่ในอกเรา หายใจออกโทขอคุณพระพุทธเจ้าช่วยลูกด้วยเห็นอีกองค์หนึ่งอยู่ด้านหน้าเรา ทำใจเบาๆนะอย่าเพ่งเพ่งหายหมดเลย ทำใจเบาๆอย่างนี้ แล้วโยมจะมีพลังจิตที่เข้มแข็งมาก